ค่ะสวัสดีค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีมากนะคะ บ้านคุณยายยังหนาวอยู่นะคะ คุณยายมีของสวยของงามฝากพี่น้องชาวไทยแต่เช้าค่ะ คุณยายช่วยเหลือตัวเองมาหลายวันแล้วนะคะ คุณยาย หลานซื้อขากล้องมาให้เขาให้ช่วยเหลือตัวเอง คุณย่าช่วยเหลือตัวเองนะเขาบอก เพราะว่า คุณย่าโตแล้วเขาว่าอย่างนี้หลานบอก ค่ะ ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ เวลาใครไม่อยู่บ้านคุณยายก็ต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ วันนี้ คุณยายมี มีผ้าพื้นสีดำนะคะ ลายขาวดำนะคะ ลายนี้เขาเรียกว่าลายดอกผักขะแยงนะคะ ค่ะ เป็นสีขาวดำนะคะ งานขาวดำสวยมากค่ะ ทอแบบ หางกระรอกด้วยค่ะ สอดแซมหางกระรอกค่ะ หมุนเกลียวสีขาวกับสีดำใส่กันเขาเรียกว่า หมุนเกลียวหางสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกด้วยค่ะ ลายดอกผักขะแยงนะคะ เป็นตาเล็กๆนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ คุณยายหยิบยกขึ้นมาคุณยายถืออยู่นี่มีสองผืนนะคะ ค่ะ มีสองผืน คุณยายได้มาสองผืนนะคะ คุณยายชุดนี้ไม่ได้ของมาเยอะนะคะ เพราะว่าของราคาขยับตัวขึ้นมากค่ะ คุณยายเลย ชะลอชะลอก่อนนะคะ ค่ะ เป็นราคาหนึ่งพันหกนะคะค่ะ เป็นงานเป็นลายดอกผักขะแยงนะคะ ขาวดำค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทจ้ะ ชุดในมือคุณยายนี่มีสองผืนนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่ามีของสวยงามฝากพี่น้องชาวไทยนะคะ ค่ะ เป็นชุด เป็นผ้าขาวดำนะคะ เป็นลายดอกผักขะแยงค่ะ ค่ะสวยค่ะ ลายเล็กๆเนื้อผ้าดีมากค่ะ เกรดดีนะคะ เนื้อผ้าเกรดหนาแน่นค่ะ เนื้อผ้าเกรดดีนะคะ เรียบแน่นค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ แล้วก็มีชุดไหมคะมีเป็นผ้าพื้นค่ะ เป็นผ้าพื้นสีดำเป็นไหมเปลือกนะคะ เพราะว่าลูกเออ เพราะว่าคุณแม่บ้านชอบแต่เป็นไหมเปลือกนะคะ เป็นพื้นสีดำราคาเก้าร้อยบาทค่ะ เป็นไหมเปลือกค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ โดดเด่นทุกผืนค่ะ เป็นไหมเปลือกราคาเก้าร้อยบาทนะคะ เป็นสีดำค่ะ เป็นผ้าพื้นสีดำราคาเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะทักคุณยายมาได้นะคะ เพราะว่าเบอร์โทรของคุณยายฝากไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ ค่ะ แม่บวรรักผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านั่นแหละค่ะ เป็นสีดำพื้นสีดำเป็นไหมเปลือกค่ะ ไหมเปลือกเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ มองดูใกล้ๆนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนนะคะ ค่ะราคาเก้าร้อยบาทนะคะผ้าพื้นค่ะไหมเปลือกไหมสีดำพื้นสีดำค่ะ ค่ะคุณแม่บ้านถ้าคุณยายได้นะคะ ค่ะมีแต่สวยๆนะคะ ค่ะ นี่ก็มีอยู่นี้สองชิ้นนะคะตัดได้สองตัวนะคะสี่เมตรค่ะคุณยายถืออย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้นะคุณแม่บ้านวันนั้นเคยทักคุณยายมาบอกว่ามันมีน้อยค่ะมันไม่พอกัน ค่ะคุณยายเอามาวันนี้มีได้อยู่นะคะได้หลายคนอยู่นะคะ ค่ะผ้าพื้นสีดำราคาเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะวันนี้คุณยายได้ผ้าพื้นสีดำมาค่ะ ผ้าพื้นสีดำสวยอยู่นะคะเป็นไหมเปลือกด้วยค่ะ ไหมเปลือกนี่ตัดเสื้อเป็น ชุดจิตรลดาสวยมากนะคะ ค่ะพื้นนี้เป็นสีโอรสอ่อนๆนะคะก็เป็นไหมเปลือกเหมือนกันค่ะ ค่ะมองเห็นขี้ไหมเลยนะคะเป็นสีโอรสอ่อนค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมองเห็นขี้ไหมเลยค่ะเพราะว่าเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเขาจะ ส่วนมากตัดเสื้อนี้คนเขาจะชอบไหมแบบไหมเปลือกนะคะแล้วก็มันจะนิ่มเวลา เวลาโดนน้ำไปค่ะปรับน้ำยาผ้านุ่มแล้วมันจะนิ่มมากค่ะแล้วก็ใส่แบบใส่สบายตัวนะคะ เป็นไหมบ้านค่ะพวกนี้เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเป็นสีโอรสอ่อนๆนะคะ ใช้ไหมเปลือกทำค่ะ แต่ไหมเปลือกก็สะอาดดีนะคะ ราคาเก้าร้อยบาทค่ะสีนี้เป็นสีโอรสเก้าร้อยบาทจ้ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นสีโอรสนะคะ ค่ะโอรสอ่อนโอรสแบบโอรสมีสองโอรสนะคะ ค่ะอมชมพูค่ะโอรสอมชมพูสวยงามมากค่ะเป็นไหมเปลือกค่ะไหมบ้านค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะราคาเก้าร้อยบาทค่ะ สวยงามนะคะ ค่ะแม่บอลรักผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่ามีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นสีโอรสค่ะ เป็นไหมเปลือกค่ะสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะสวยค่ะ ค่ะตัวนี้โอรสออกอมชมพูหน่อยนะคะเก้าร้อยบาทค่ะวันนี้คุณแม่มีผ้าพื้นนะคะ ค่ะสวยงามทุกผืนค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ แม่คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ ค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องค่ะ